สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับช่างแดงเมืองฉอดอีกเช่นเคยนะครับ ผมจะพาเพื่อนๆมาดูนะครับ อาการของ วาล์วนะครับที่มันปิดไม่สนิทนั้นเพื่อน อ่า อาการของวาล์ว ที่มันปิดไม่สนิท อ่าสาเหตุมาจากอ่า อ่าโรงกลึงนะฮะที่เขามีเครื่องมือนะ บางครั้งเขาทำ ไม่รู้สิ ผมมองว่าเขาอาจจะทำผิดพลาดนะฮะ อาจจะละเอียดน้อยลงนะฮะ คือไม่ใช่เขาทำไม่ดีนะฮะ คือเขาก็ทำดีนะฮะแต่ว่าความละเอียดความผิดพลาดมันเกิดขึ้นได้นะฮะเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะฮะ อันนี้เป็นฝาโซนิกนะฮะ เพื่อนๆดูวาล์วไอเสียนะครับ ดูช่องนะฮะ นี่เพื่อน อันนี้เปิดนะฮะ ดูจังหวะมันปิดนะฮะ เพื่อนเห็นแสงไหมแสงมันลอดมาเห็นไหม ถ้าถ้าใส่สปริงวาล์วมันก็จะกดแน่นไปอีก อ่า ถ้าจังหวะกดแน่นๆมันก็ปิดดีนะฮะแต่ว่าถ้าจังหวะปิดแบบเนี้ย อย่างเงี้ย จะให้ดีนะเพื่อนมันต้องสนิทเลยนะฮะ ตรงช่องนี้ต้องมืดเลยนะฮะ ถ้าใส่สปริงวาล์วโอเคมันอาจจะช่วยฮะปิดสนิทอยู่นะฮะ แต่ เราทำรถฮะเราเน้นละเอียดนะฮะเพราะรถเรามันเป็นออกแนว อ่าซิ่งนิดๆนะฮะก็เน้นความละเอียดนะฮะ เห็นไหมมีแสงลอด อ่า ตรงนี้ผมก็จะแก้ปัญหานะฮะ โดยการอ่าบดวาล์วเข้าไปอีกนะฮะ คือตรงนี้ก็ต้องมันก็ต้องกินเนื้อบ่าวาล์วลงไปอีกหน่อยนะฮะ ก็เป็นการแก้ปัญหานะเพื่อน ครับเพื่อนๆทุกครั้งที่เราตีบ่าวาล์วใหม่นะฮะก็คือว่า สำหรับผมนะฮะ ปกติทุกครั้งที่ตีบ่าวาล์วใหม่ ผมก็จะมาบดวาล์วอีกทีหนึ่งนะ ต่อให้โรงกลึงเขาอ่า เขาอ่าอะไรนะเขาเรียกปาดบ่าวาล์วเจียบ่าวาล์วมาให้เราเรียบร้อยแล้วผมก็จะบดวาล์วอีกทีนึงฮะเพราะว่ารถที่ตีบ่าวาล์วใหม่ๆนะฮะถ้าเราประกอบไปเลย อ่าผมเคยเจอนะฮะในเคสที่ว่าประกอบไปแล้วควันไหลครับ เราก็ต้องมานั่งบดวาล์วอีกผมก็เลยอ่าแก้ปัญหาโดยการ บดวาล์วทุกครั้งสำหรับรถที่ตีบ่าวาล์วมาใหม่นะฮะ อันนี้ผม ใช้แบบ บ้านๆนะเพื่อน ก็สปริงจากอ่าเบรกหน้านะฮะเป็นสปริงเบรกนะ ก็ใส่เข้าไปลักษณะแบบนี้นะฮะ อ่าผมก็ใส่เข้าไปเลย ลักษณะแบบนี้มันก็จะเด้งช่วยนะฮะ อ่าเราไม่ต้องเอามือมาดันดันตรงใต้นี้ให้ให้เมื่อยนะฮะ หน้าที่เราก็คือเราก็แค่บิดบิดหมุนหมุนหมุนนะฮะ อ่าเดี๋ยวทำให้เพื่อนๆดูนะ ก็ใช้ไม้นะฮะ การบดวาล์วนี่ผมได้ลงคลิปให้เพื่อนๆดูแล้วนะฮะ ก็คร่าวๆฮะอันนี้คือผมบดหยาบเอ่อบดหยาบก่อนนะครับแล้วก็ค่อยบดละเอียดอีกทีแล้วก็จะดูช่องแสงนะฮะเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะฮะว่าดีขึ้นไหมครับ ครับเพื่อนๆอ่าหลังจากที่ผม บดวาล์วไปสักพักหนึ่งนะครับ ก็นานได้เรื่องกันนะเพื่อนๆก็คือ อ่าก็ลองเทสดูนะฮะตอนนี้ผมใส่ สปริงวาล์วอะไรเรียบร้อยไปแล้วในจังหวะกดนะฮะ แล้วก็ดูว่าอ่า มันจะมีแสงลอดไหมครับ ก็โดยการใช้ไฟฉายนะเพื่อน ไฟฉายส่องนะฮะ อันนี้คือ วาล์วไอเสียนะเพื่อน ตอนตอนที่ยังไม่ใส่สปริงวาล์วนะฮะตอนตอนที่ผมยังไม่ใส่สปริงวาล์วนะ คือผมบดเสร็จนะฮะ คือบดเสร็จแล้ว แล้วก็ลองเอามือกดดูแล้วก็ส่องแสงดูนะฮะโดยการหรือว่าโดยการใช้ไฟฉายนะฮะส่องไปนะฮะ ปรากฏว่ายังมีแสงลอดอยู่เล็กน้อยนะฮะ ก็คือว่าถามว่า perfect ไหมฮะ สำหรับผมแล้วผมมองว่า จะให้ดีคือมันต้องปิดสนิทนะฮะ แต่มันยังมีแสงลอดออกมาเล็กน้อยฮะ ทีนี้ผมก็ลอง test โดยการอลองใส่สปริงวาล์วดู เพื่อให้สปริงวาล์วกดนะฮะ ก็ลอง test ดูนะฮะเปิดเลยนะฮะ อ่ะ เราดูไว้พร้อมกันเลยนะเพื่อนๆเห็นแสงไหมฮะ กดเบ้าฮะ ดูนะครับ ไม่มีแสงลอดนะเพื่อน ไม่มีแสงลอด คือปิดสนิทเลยนะครับ เมื่อกี้ผมใช้ ไฟฉายนะฮะในการส่องนะฮะ ปรากฏว่าดูในนี้อาจจะไม่เห็นนะ แต่เชื่อไหมครับเพื่อนๆผมเห็นแสงลอดนิดหนึ่งนะฮะ ก็เลยอ่ะ มึงรอดใช่ไหมเอาน้ำเลย ดูสิ ไม่ได้แดกกูหรอก <laughs> ไอ้สัส ครับเพื่อนๆ ก็หลังจากที่ผมใช้เวลานะฮะในการบดบดวาล์วอีกรอบหนึ่งนะฮะ ก็ใช้เวลาพอสมควรนะฮะ เอ่อ ลงกลึงเขาอาจจะ reamer มาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่ตรงเท่าไหร่นะฮะ ก็นี่คือการแก้ปัญหานะครับเพื่อนๆเดี๋ยวให้เพื่อนเพื่อนๆดูเลยนะฮะ ให้ดูใบวาล์วกันนะฮะ คืออ่าเราจะรู้ว่าวาล์วปิดสนิทไม่สนิทส่วนหนึ่งก็ให้สังเกตใบวาล์วด้วยนะ คือเวลาเราบดวาล์วเพื่อนๆสังเกตไหมมันจะขาวหมดเลย ถ้ามันขาวหมดเลยแสดงว่าวาล์วปิดสนิทแล้วนะเพื่อนอย่างเงี้ย ปิดสนิทแล้วก่อนหน้านั้นนะฮะมันจะขาวเป็นจุดๆนะ บางจุดมันก็ยังยังไม่ขาวนะครับ อย่างนี้ฮะ ยังไงก็ปิดสนิทนะเพื่อนเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูเลย ครับเพื่อนๆเนี่ย ข้อเสียที่ข้อเสียที่โรงกลึงเขาอ่า ตั้งศูนย์มาไม่ตรงนะฮะคือหรือไม่ก็ ใช้ reamer ยิงไม่ตรงนะฮะ ก็เราก็ต้องมาแก้ปัญหาอย่างนี้นะข้อเสียมันก็มีนะ มันทำให้เราต้องบดวาล์วแล้วก็ อ่า มันสังเกตไหมฮะมันก็จะกินใบวาล์วนะฮะ นี่คือข้อเสียมันเดี๋ยวผมให้ดูบ่าวาล์วนะฮะ อ่า บ่าวาล์วเพื่อนๆจะเห็นไหมฮะว่ามันเงานะฮะ บ่าวาล์วนี่ก็จะถูกกินลงไปนะฮะ เพื่อให้วาล์วมันปิดสนิทนะฮะนี่คือข้อเสียนะฮะ คือพูดง่ายๆว่าบ่าวาล์วทรุดลงกว่าเดิมนะฮะ แต่ยังอยู่ในมาตรฐานอยู่นะครับ อ่า เห็นไหมเสียง นี่คือเสียงที่วาล์วที่ปิดสนิทนะฮะ เสียงมันจะจับเลยนะฮะ อ่ะ ก็สังเกตดูนะฮะ อ่าเพื่อนๆก็จะดูรูตรง port ไอเสียนะฮะ อันนี้คือปิดสนิทแล้วนะฮะ สนิทละไม่มีแสงลอดนะฮะ ยิ่งใส่สปริงวาล์วไปก่อนหน้านั้นนี่ยิ่งปิดสนิทเลยนะฮะ คือจะให้ดีนะครับก็คือว่า อ่าสังเกตแสงฮะอันนี้มันจะมีแสงฮะ อ่าเวลาเราปิดฮะ อ่ามันต้องสนิทเลยนะฮะ อ่า ยิ่งใส่สปริงวาล์วเข้าไปนี่คือสนิทกว่านี้อีกฮะเพราะมันมีการกดนะฮะ งี้ยังไงก็ ต่อให้เรา test เอาน้ำมันหยอดลงไปนะฮะ หรือว่าใช้แสงนะฮะ อ่า เห็นไหมครับ อ่ะ สนิท นี่แสงนะฮะ ปิดแล้ว ไม่มีแสงลอดฮะ สนิทเลยนะเพื่อนนี่คือการแก้ปัญหา แต่ถ้าโรงกลึงเขาทำมาดีก็ มันก็ บดวาล์วแป๊บเดียวก็เรียบร้อยแล้วนะปิดสนิทแล้วนะฮะ อันนี้ก็เป็นการแก้ไขปัญหาหน้างานนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้กับช่องช่างแดงเมืองฉอดด้วยนะครับครับสวัสดีครับ